สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับตอนนี้เบียร์กับครูติ๋วก็เดินทางมาถึงที่บ้านธาตุพนมแล้ว เย่เย่นะครับ ก็ จะเตรียมตัว มาไกลก่อนพี่น้องตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะครับ วันนี้เบียร์ซื้ออะไรมาบ้างทุกคนนี่เลย ซื้อกระมัง กระมังเอาไว้ห้อง อันนั้นแม่ติ๋วห้องอัน น้ำมัน เติมอันนี้ ซื้อที่ตักใหม่แล้วก็มันหักอะนะ เออ สำคัญก็ตัวนี้ใหญ่กว่า นี่ใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อย ตัวน้อยกับสำบายตักทีละตัว โอ้ตัวน้อยใหญ่กว่า แต่ตัวนี้จะใหญ่มากตัวนี้จะใหญ่เกิน อันนี้เท่ากับตัวแรกทุกคน เทียบกันก่อน โอ้ตัวใหญ่กว่า ตัวไหนตีกับใส่ตัวไหนคือพอดีเลย
รุ่นกลางบ่
เออเห็นสองแบบไหม นี่ก็เลยคิดว่าเป็นแบบนี้นะ
เบิดนะ น้อยคน
น้อย
ไปเลยไปดิ
เป็น400มาเด้อ แล้วเช็คไก่ก่อนไก่เขามาส่งเมื่อเช้า ปีกเต็ม10น่องติดสะโพก20น่องร่วน10โครงไก่60 4,010 บาท 4,010 บาทพี่น้อง จ่ายทุกมื้อเด้ วันละ 3,000 พอไปสั่งของมาเยอะเลยครับวันละ 3,000 4,000 สั่งของนะไก่นะทุกวัน เขาก็มาส่งให้เราทุกคนนี่ เต็มเลย เดี๋ยวเราเอาโครงไก่ออกมา หนังไก่ก็แข็ง โครงไก่ นะครับ ก็ นี่ไม่จะเอา ดีมันมีปีกเอ้ยปีกอะไปกัน เราก็จะเตรียมทำงานต่อแล้วทุกคน แต่วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ วันนี้อากาศพอดีพอดี ได้ทิ้งทางไปซื้ออะไรบ้างนั่งแดงๆอ่ะ เนี่ยกุญแจอยู่ในกระเป๋านั่นแหละกระเป๋าโทรศัพท์เบียร์แหละ เป็นไงบ้างนะ เป็นยังไงนะ เหนื่อยไหมนอนต่อ มันบ่อยผม ไม่เจอแน่เลย มันกะ ประมาณพอดีพอดีตั้งพอดีมาเจอ มันไกลน้ำ นะครับก็ เดินทางมาถึงบ้านแล้วเด้อทุกคน ปิดประตูหัวกัน ถึงว่า9 โมง ถือว่าเร็ว เดี๋ยวอยากตั้งน้ำจิ้มบ่ล่ะ ตั้งน้ำจิ้มสองถุงเลยลองออกกำลังกายมือมึงดู เนาะ ตอนไหนกูที่ออกกำลังกายมือ เพราะว่าตัวเก่าเบเหลือหลายอยู่ นับแต่ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ให้เขาตีออกกำลังกายมือเนาะ ให้น้ำจิ้มไว้ เอาสองถุงพอ นะครับอ่ะทุกคนเบียร์ก็จะ ทำงานต่อแล้วเด้อนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับนะฮะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม